กรณีฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยวันหยุดเนี่ยดูแดดดินะครับ ดูแสงนะครับ เห็นไหมแสงเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคือจะร้อนทั้งวันเลยนะครับ เรือนะใบใหม่นะครับ ดูดิก้านชูเขาสูงอุ้ยดูลายนะครับ สวยมากนะครับไหนนะครับเนี่ยมันโดนน้ำกัดเซาะแล้วมันก็ลอยออกมานะครับเนี่ย สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักในการปลูกบอนสีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับผมวันนี้นะ เกิดปัญหานะครับผมแล้วก็จะมาเล่าปัญหาให้ฟังนะ หลังจากที่เจอไปเมื่อคืนนะครับผมได้เรื่องเลยนะครับ ปัญหานั้นคืออะไรนะครับ ต้องมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็รีบทำเลยนะครับผมไม่งั้นบอนสีเราไม่รอดแน่ๆนะครับผมตามมาเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับผมฝนตกนะครับแอดมินก็ตกใจนี่มันคืออะไรนะครับ มันลอยออกมาจาก ที่เอ่อพักดินของผมนะ ที่จะเตรียมดินเอาไว้ปลูกใหม่นะ คือน่าจะเป็นหัวบอนสีชนิดหนึ่งนะครับผม เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าบอนมันยุบตัวนะครับ ก็เลยนะครับปะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปเพาะนะ เขากำลังมีเขี้ยวมีอะไรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไรอีกต่างหากนะครับผม นี่นะครับม่านนางพิมพ์ผมได้เอาเขาออกมาจากตู้อบนะครับ รู้สึกว่าเมื่อคืนน่ะฝนตกนะครับ แล้วก็น้ำตรงที่ผมเอามาลองไว้เนี่ย เผลอเลอนะครับ ผมใช้คำว่าเผลอเลอเลยดีกว่านะ จะเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าพวกเบบีเอ่อ ชายชนเนี่ยผมไม่ได้ ห่อไว้ด้วยถุงนะ น้ำเอาไปหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆนะครับ สิ่งที่เราต้องเจอนะ วันนี้ผมก็เจอทำให้นางพิมพ์เสียหายเยอะมากนะครับนี่โอ้โหดูดิทุกคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ห่อนะครับ ดินจะหายไปหมดเลยนะ อย่างกระถางเนี้ยโดนท่วมแบบท่วมเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยแหละคือผลเสียของช่วงหน้าฝนที่เราใช้ตัวรองนะครับ เนี่ย ดูดิทุกคน น้ำเต็มเลยนะครับเห็นปะ ดีนะที่ผมมาห่อไว้อบไว้นะครับ เนี่ยไม่งั้นโอ้โหได้รับความเสียหายหมดเลยนะ อันนี้ผมก็เข้าใจเบื้องต้นคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าการที่ชาวสวนที่ปลูกบอนสีแล้วเจอน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยเล่นเอาซะแบบหืม เบบีแทบไม่รอดนะครับ เราต้องเทน้ำออกเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้เลย เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ช่วงช่วงช่วงหลังๆผมไม่ใช้ที่รองนะครับ ช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ย ฝนหนักๆชุมๆเนี่ย ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนน่ะพึงระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อให้เรากางสแลนต่อให้เราอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยยังไงเราต้องเจออยู่แล้วนะครับ เนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในโรงเรือนผมจะโดนผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนะ ขอเคลียร์พวกเบบีก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะทุกคน แล้วยิ่งเนี่ย ยิ่งภาคกลางนะ เวลาฝนตกเสร็จนะแถวกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ได้เรื่องเลยนะ ฝนวันเนี้ย สมมุติเมื่อคืนตกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ย แล้ว วันรุ่งขึ้นน่ะตอนเช้าจะร้อนทั้งวันเลยนะ ผลเสียจะตามมากับบอนสีเยอะมากๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม หลังจากที่ฝนหยุดตกไปนะ ดูดิ ฝนมันมันชะหน้าดินไปเกือบหมดนะครับเนี่ย ผมจะต้องเสริมดินเข้าไปให้เขานะ รากโผล่หมดแล้วนะครับเนี่ย เปลือกไข่นะครับ ผมตากเกือบแห้งแล้วนะ แต่มาเจอมรสุมเมื่อคืนนะ เอาเรื่องเลยนะ จะแห้งก็ไม่แห้งนะครับ ผมต้องมาตากใหม่อีกแล้วนะ เสียดายมากเลย ใกล้จะได้ทำใหม่ละ นะ ทุกคนเอาใหม่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอะไร ใครเจอปัญหาแบบผมอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องท้อนะครับผม อันเนี้ยหัวบอนที่ผมเอ่อไม่รู้ว่ามันมาจากกระถางไหนนะครับ เนี่ย มันโดนน้ำกัดเซาะแล้วมันก็ ลอยออกมานะครับ เนี่ย ผมกำลังเพาะอยู่นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาดินใส่ให้เขาแล้วเราก็เพาะ เราใช้ดินแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เนี่ย เราก็ถางมาใส่เลย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ย ไม่ผ่านะครับงวดนี้ น่าจะให้เขาเกิดเองนะนะให้เขา เอาดินใส่แค่นี้นะ นี่ทุกคน โปรดระวังกันด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะผุดขึ้นมาเองนะครับ เท่านี้เองเลยนะครับปะส่วนกระถางม่านนางพิมพ์นะ หลังจากได้ลองเอาออกเขาออกมานะครับ เจอ <laughs> มาโดนฝนพอดีนะครับผมแล้วน้ำท่วมที่รองนะเมื่อคืนอ่ะ โอ้โห ดินหายไปเกือบหมดเลย นะครับ เราก็แค่เสริมไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เสริมให้เขาไปเหมือนเดิมนะ ทุกคนอย่าให้รากมันโผล่นะครับนี่ นี่แค่นั้นนะครับ การแก้ปัญหาง่ายๆนะ แล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปรองนะครับ เราไปตั้งไว้ปกติเลยนะครับ จนกว่าฝนจะทิ้งช่วงไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเนี่ย เนี่ยผมโดนเมื่อคืนโดนไปใบขาดใบช้ำเสียหายเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม เราต้องเจอหลักๆอยู่แล้วนะครับ พวกปัญหาพวกเนี้ยให้เราอ่ะเสริมดินเขาลงไปแบบนี้เลยนี่ นะทุกคน หมั่นตรวจสอบด้วยนะ ดูดิผมโดนเมื่อคืนโอ้โห บอนล้มระเนระนาดเลยนะครับ กำลังงามเลยอ่ะทุกคน ขอเสริมดินลงไปนะครับเนี่ย ดูดิ เสียหายหลายแสน เสียหายหลายแสนไหมก็หลายแสนอยู่เด้อนี่นะครับ นี่ ใส่ไปเลยแค่นี้เองนะ ส่วนในโรงเรือนนะครับ ต้องตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ขอแกะดูก่อนนะครับ โรงเรือนไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรเลยนะครับ แล้วผมก็จะบำรุงอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยเช่นเคยนะ ตัวเดิมเลยนะครับผม เห็นไหมอย่างต้นคลิปที่ผมพูดนะ ถ้ากรณีฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยวันหยุดเนี่ยดูแดดดินะครับ ดูแสงนะครับ เห็นไหม แสงเขาจะเป็นอย่างเงี้ย คือจะร้อนทั้งวันเลยนะครับ เนี่ยบอกเลย ทุกคนหมั่นหมั่นดูด้วยนะว่าบอนสีเราโดนอะไรหรือเปล่านะ โห ดูใบใหม่นะครับ นี่อัปเดตให้นะครับ เป็นเอ่อผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะ ใบใหม่นะครับ ดูดิ ก้านชูเขาสูงอุ้ยดูลายนะครับ สวยมากนะครับ นางใหม่ก็ทิ้งใบเยอะแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผม หรือจะเป็นเพราะว่าจะมีหัวอีกหรือเปล่า <laughs> มีหัวก็ยังไม่มีเวลาผ่านะครับ ดูดิ โอ้โห อันนี้สดชื่นนะทุกคนนี่ เห็นไหม อ่า ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็ยังไม่กัดสีนะครับผม เพราะว่าใบ step ใบเขามันต้องไล่ step มานะครับ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย แล้วใบ step ที่สี่ถึงจะเริ่ม เอ่อ มีกัดสีมานะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ทิ้งใบไป ดูดูนี่ ดูกระถางนี้ดิ จำได้ไหมนี่ กระถางเล็กๆนี่ ทุกคนนี่ แตกหลอดดีนะ เออ เนาะ ก็ อ่า เห็นปะ กุสุมา ก็แตกหลอดอีกแล้วนะ นะครับผม กินนารียังนะครับผม อันนี้ก็แตกหลอดดีนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห ดูดิ ดูแดดนะครับ นี่แดดตอนเช้านะครับ หลังจากฝนตกหนักๆเมื่อคืนนะ เนี่ย เอาเรื่องเลยนะ โปรดระวังด้วยนะ ใคร โอ้ อันนี้แตกหลอด ดูต้นแม่นะครับ นี่ต้นแม่แตกหลอดออกมานะครับ โปรดระวังนะครับ อันนี้มาเตือนกันนะ ใครที่ใช้ที่รองนะครับ แล้วก็เอาเลี้ยง เอาเลี้ยงไว้นอกโรงเรือนนะ ตู้อบนะ น้ำมันจะท่วมแบบของผมเหมือนต้นคลิปเลยนะครับผม ก่อนจะบำรุงขอจัดระเบียบสังคมก่อนนะครับ โอ้โห นางไหม เพื่อนๆดูดิ อันนี้นางใหม่นะ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดก็เกิดแล้วเนาะ เออ เห็นปะ ปุ๋ยเป่ยนี่มันได้เรื่องจริง เอาเรื่องนะครับ เนี่ย เดี๋ยวขอจัดระเบียบสังคมก่อนนะครับ อ่า นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว แออัดกันจริงๆเลยนะครับ บอนสีผมนะครับเนี่ย โตเร็วไม่พอนะครับ <laughs> อีกสามเดือนสงสัยได้ย้ายกระถางแบบหมดเซตเนี่ย ไอ้พวกเบบีเล็กเนี่ย อีกสามเดือนผมอ่ะ ได้ย้ายกระถางอีกแน่ๆนะครับผม ต้องเตรียมนับกระถางไว้เลยนะ นี่ เดี๋ยววันนี้บำรุงนะครับ บำรุงด้วยสูตรนี้นะครับ นี่ เห็นไหม เหมือนเดิมนะ อันนี้ทำคลิปไว้แล้ว ใช้ดี ใช้ดีจริงๆนะครับ ไม่ได้หลอกลวงเลย ไปลองเอามาใช้นะ อัตราส่วนก็ตามที่ผมเคยทำนะครับผม ไป เราไปใช้งานกัน วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ นี่เราลดไปแบบนี้ นี่ เห็นปะ เล็กๆ นี่เราก็ลาดลงไปนะครับ นี่ อันนี้ต้องเตรียมหน่อย นะนี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นางไหมนะครับอ่า ลดลงไป ทิ้งใบเหรอทิ้งใบจะสู้สูตรปุ๋ยผมใช่ไหมนี่ดูมดมาอีกแล้วโอ้ยมดแดงมาอีกแล้ว มดแดงมาอีกแล้วมดคันไฟมาอีกแล้ว ช่วงหน้าฝนนี่พึงระวังไว้ให้หมดนะทุกคน แนะนำเลยนะนี่ ลดไปเลยนะครับ หลังจากใช้ขวดไม่ถนัดนะครับ ใช้เป็นช้อนไอ้นี่ดีกว่า <laughs> เนาะทุกคนเนี่ยสูตรเนี้ยนะครับผมเคยพูดเสมอเลยพูดเป็นประจำนะครับ บอนเราอะแตกหลอดได้ดีนะเอามาใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ทำเก็บไว้เยอะๆนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ออกมาเตือนภัยช่วยกันนะใครที่ปลูกบอนสีเลี้ยงบอนสีแล้วก็ที่เจอปัญหาแบบผมบ่อยๆเนี่ยพยายาม พยายามเลยนะช่วงฤดูฝนเนี่ยโอ้ ฤดูฝนเนี่ยคือปัญหาหลักของคนเลี้ยงบอนสีเลยนะครับผมอาจจะเกิดน้ำท่วมขังเยอะเกินไปในกระบะที่รองนะครับ ช่วงแนะแนะนำนะครับผมฤดูฝนนะให้เอาออกนะออกจากที่รองนะครับแล้วก็หมั่นเช็คสภาพดินแบบนี้นะนี่เอาจิ้มดูว่ามันแห้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราค่อยรดน้ำเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าฝนมันจะตกอะไรยังไงนะเปล่าถ้ามันตกแล้วมันขังเยอะรากอาจจะเน่าได้นะครับวันนี้นะใครมีคอมเมนต์มีคำถามอะไรในการเลี้ยงบอนสีแบบผมเนี่ยให้โตเร็วนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เสมอนะครับผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคเอาวิธีการอะไรมาฝากนะครับการเลี้ยงบอนสีนะสำหรับทุกคนนะมาฝากวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย